ก็ขอเจริญพรทุกๆท่าน ที่ได้ เข้ามาในห้อง นี้นะฮะ ก็มากันตั้งแต่เช้าเจริญพรพี่อภิชาติคุณวิทยา คุณนกพี่พัก แล้วก็ทุกๆท่านนะ ขอทักทายคุณลีลาคุณปลาคุณนรนันท์คุณป้อมแอปเปิลคุณปามี่เยลลี่แล้วก็ คุณเอี่ยมนะครับ ก็ทุกๆท่านตั้งแต่คุณพรเลิศไปวันนี้ <coughs> สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ มานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม อากาศเช้าๆกำลังสดชื่น กำลังเย็นสบาย เหมาะกับการ ที่เราจะได้ฝึกสติ ถ้าหากว่าภายนอก มีบรรยากาศที่สบาย ร่างกายเราก็ ปรับให้เป็นใจที่ ปล่อยวางสบายๆและก็ใจก็ให้เยือกเย็น ให้สงบ ทั้งสามบรรยากาศทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งกายทั้งใจไปด้วยกัน มันก็จะช่วย เป็นอุปการะในการที่จะทำให้ใจของเรานั้นสงบนิ่ง ได้ง่าย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ค่อยๆปิดเปลือกตา ลงเบาๆ ค่อยๆปิดเปลือกตาอย่างช้าๆ ใจเย็นๆ ทำใจของเราเบาๆ เมื่อปิดเปลือกตาเราสักครึ่งลูก พอหลับตาพริมๆแล้วก็มีใบหน้าที่ยิ้ม แย้มแจ่มใส สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ ไปชำระสะสาง ความตึงเครียด ชำระสะสางความกังวล ความอึดอัด แล้วก็สลัด สิ่งต่างๆเหล่านั้นให้ออกมาจากลมหายใจ ให้มันสลาย หายสูญไปให้หมด ให้กายของเรานั้นว่าง ใจของเราว่าง ให้กายใจเราเป็นอิสระจากโลก จากทุกสิ่ง เราจะไม่ไปเกาะไปเกี่ยว ไปเหนี่ยวรั้ง เรื่องราว ชีวิตคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งสิ่งรอบตัวทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ต้องฝึก ให้ขาดออกจากกัน ให้ฝึกตัดใจ เหมือนตายจาก ถ้าว่าเอาจริงๆแล้ว สมมติว่าเราจะต้อง สิ้นชีวิตไปในตอนนี้ เราจะต้องตายตอนนี้เนี่ย ลองนึกภาพว่า ไปแล้ว เผาศพเรียบร้อย คำถามคือว่า คนบนโลกนี้ ที่เกี่ยวข้องกับเราอยู่ เขาก็ไม่ได้ตามไปด้วย อย่างมากก็ร้องไห้สัก3 วัน 7 วัน แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องไปต่อ เขาก็ต้องไปเจอสิ่งใหม่ๆ เขาก็ต้องปรับสภาพ เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิต ไปกับเรื่องราว ไปกับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ ให้ชีวิตเป็นไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะหายไปจากโลก ต่อให้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องเราจะลำบาก แต่อีกสักพักหนึ่งทุกอย่างมันก็จะเซ็ตตัวมัน แล้วก็จะเป็นไปได้ ไม่กี่ปีเราก็จะลืม ก็จะค่อยๆเลือน และจะค่อยๆหายไปจากบทบาทของชีวิตของทุกๆคน จนกระทั่งแทบจะไม่มีใครคิดถึง อย่างมากที่สุด วันศีลวันพระ ก็คงจะมีผู้คนทำบุญอุทิศให้เราบ้าง เท่านั้นเอง เพราะนั้นเราพิจารณาถึงความตาย เป็นมรณานุสติ เพื่อที่จะได้เตือนตัวเรา ไม่ได้ทำให้ตัวเราอยากตายนะ แต่เตือนตัวเรา ว่าเวลาทุกวินาทีต่อจากนี้ไปต้องให้คุ้มค่า คุ้มค่าอะไร คุ้มค่าในการทำความดี ให้เก็บร่างกายของเราที่แข็งแรง เก็บร่างกายของเราที่กำลังมีสุขภาพดี ใจที่กำลังมีสภาพที่ สดชื่น เอากำลังกายกำลังใจตรงนี้แหละ ไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สั่งสมความดีกุศลผลบุญก็จะบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เราจึงต้องหมั่นฝึกการปล่อยวาง ฝึกการตัดใจมันตายจาก ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง ปรับใจของเรานิ่งๆ น้อมใจของเราไหลตามลมหายใจเข้ามา ให้ขยับขับเคลื่อนมาตามลมหายใจเข้า และให้รู้สภาวะลมหายใจออก รู้กองลมสั้นยาวเข้าออก เพื่อจะเรียนรู้แล้วก็คุ้นเคย การนำความรู้สึกเข้ามาสู่ภายใน ว่าความรู้สึกเมื่อเข้ามาสู่ภายในตัวแล้วเป็นแบบนี้ ถ้าเราฝึกชำนาญก็ สามารถนำความรู้สึก นำใจมาอยู่ในตัวได้ทันที แต่ถ้าเราฝึกใหม่ๆ มันก็ค่อยๆสังเกตกาย แล้วก็ดูสังเกต ลมหายใจ นึกไปที่สภาพ ร่างกายตั้งแต่ศีรษะ ลำคอ หน้าอกบ่าไหล่แขน แล้วก็ให้ใจของเรานั้น สังเกตตามเรื่อยมานะ แล้วก็สังเกต หน้าท้อง หน้าตัก แข้งขา เรื่อยไปจนกระทั่งถึงปลายนิ้วเท้า ให้รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึก วางใจได้อย่างสบายๆ แล้วก็พร้อมที่จะยิ้มกับทุกสภาวะ พร้อมที่จะเฉยกับทุกประสบการณ์ ก็ให้ใจของเราอยู่อย่างนี้ เป็นอย่างนั้น อย่างสบายๆ อยู่กับกายของเรา อยู่กับตัวของเรา อยู่ในกลางของเรา มารักษาใจให้อยู่ในกลาง เริ่มคุ้น กับการที่ใจของเรานั้นมาอยู่ภายในตัวแล้ว เราก็วางใจของเราง่ายๆ วางใจของเราว่างๆ รักษาใจ ประคับประคอง สติของเราให้อยู่ภายในกาย รักษาจิตเดียวนี่แหละ จะให้อยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า ของร่างกายสังขารขันธ์นี้ก็ได้ ประหนึ่งว่าร่างกายของเรานั้นไม่มี อวัยวะปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ไม่มีอวัยวะอะไรเลย เราก็แค่เอาใจของเราตามลมมา แล้วก็เมื่อใจของเราพร้อม เราก็ใจของเราน้อมนิ่งๆ มาไว้ที่กลางตัวกลางกาย หรือเราจะนึกถึงหยดน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้า เปล่งประกายใส เมื่อต้องแสงพระอาทิตย์ในยามเช้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชีวิต ที่เตือนย้ำ บอกพวกเราว่า ชีวิตเป็นของน้อย อายุของมนุษย์เรานั้นสั้น เราก็ค่อยๆประคับประคอง ความรู้สึกสำนึกลึกๆ ให้อยู่ภายในกาย แม้ว่าเราจะนึกถึงหยดน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้า รักษาจิตของเรา อยู่ที่กลางกาย แล้วก็นิ่ง หยุด เย็น อย่างสบายๆ ถ้าจะให้ใจของเรานั้น มุ่งเน้นโฟกัส คอนเซนเทรตเข้าไป เราก็นึกเป็นมโนภาพ ซึ่งเราจะใช้ความรู้สึก ที่เบา ละเอียดอ่อนละมุนละไม เป็นใจที่ฟ่องเบา ละเอียดอ่อนละมุนละไม ค่อยๆรักษา อารมณ์ที่สบาย รักษาภาพที่ปรากฏในใจของเราอย่าง ใจเย็นๆ เพื่อให้ใจของเรานั้นเกาะเกี่ยว อยู่ที่กลางกาย หรือตรงที่จุดสบาย ที่อยู่ในตัวของเรา หลับตาไปแล้วเรารู้สึกว่า ใจของเรานั้นมันอยู่ที่คอ รู้สึกดีมากๆแล้วก็ทำไป ถ้าเรารู้สึกว่าการที่เราหยุดนิ่ง ที่กลางศีรษะก็ดี กลางหน้าอกก็ดี ส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายจนกระทั่งถึงกลางกายก็ดี เราสบายใจแล้วก็มีสติอยู่ตรงไหนก็ มีสติ ต่อไปจากตรงนั้น ค่อยๆรักษาใจ ประคองสติ แล้วก็ใบหน้าก็มีรอยยิ้ม ยิ้มอย่างมีสติ ยิ้มด้วยใจที่ เป็นใจที่ปรารถนาดี เป็นใจที่มีความ ผ่อนคลาย ในทุกๆสิ่ง ไม่ว่าสภาวะอะไรจะเกิดขึ้นในใจ จะเป็นความฟุ้ง เป็นเรื่องราว เป็นความคิดที่ เราไม่อาจควบคุม ให้เราปล่อยผ่าน อย่าไปให้ค่าให้ความสำคัญ ไม่ต้องไปแตะ ไม่ต้องไปนึกตาม ไม่ต้องไปต่อยอด ไม่ต้องไปเสริม ให้แยกส่วนของความรู้สึก มาสนใจที่กลางกาย โดยที่ปล่อย ให้ความฟุ้งซ่านนั้น มันจะค่อยๆจบเรื่องแล้วก็เลือนหาย ไปเองโดยอัตโนมัติ ตรงนี้ถ้าเราทนรำคาญใจได้ ก็จะจบอย่างง่ายๆ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าทนรำคาญไม่ไหว ใจคิดเกาะเกี่ยวแต่เรื่องนี้ เราก็อาจจะหลีตาลืมตาขึ้นมาสักนิดหนึ่ง เพื่อขยับปรับใจของเรา reset ใจของเราใหม่ reset zero ใจของเราใหม่ จากนั้นจึงค่อยน้อม ใจกลับมา แล้วก็เริ่มหลับตาทำสมาธิ อย่างยิ้มยิ้ม อย่างสบายสบาย อย่างผ่อนคลาย เมื่อเราลองฝึกหัดหลับตา ทำอย่างนี้นะเรื่อยๆ ขอให้มีเวลาอย่างน้อยสักวันละ5 นาที 10 นาที แล้วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ สำหรับท่านที่จะต้องทำภารกิจเครื่องกังวล ทำอาหารเดินทางขับรถ ก็ให้ท่านฟังอย่างสบายๆ แล้วก็ทำความรู้สึกส่วนหนึ่ง อาจจะสัก 20% ก็รักษาใจของเรา เป็นสมาธิสัก 10% หรือสัก 5% เป็นความรู้สึกลึกๆที่เราก็จะนึกได้ทุกครั้ง เมื่อเรานึกถึงเราก็จะนึกได้ ระลึกได้เมื่อไหร่ก็ นึกถึงสมาธิเราเมื่อนั้นแหละ แต่ให้นึกระหว่างวันนั้นบ่อยๆ แล้วก็ประคองใจด้วยความ สดชื่นความยิ้มแย้มแจ่มใสของเรา เราก็ฝึกปฏิบัติทำใจเราอย่างนี้แหละ เจอเรื่องฟุ้งซ่านก็รีตาลืมตา แล้วก็ว่ากันใหม่ อย่างง่ายๆโดยไม่ต้องกลับไปเสียอกเสียใจสมาธิเมื่อกี้ทำมาซะดีแล้วต้องมาลืมตาหายหมด ไม่ต้องไปคิดแบบนั้นให้ทำใจสบาย จากนี้ไปเราจะได้แผ่ขยาย ความเมตตาปรารถนาดีของเรา แล้วก็หยุดนิ่ง หยุดนิ่งภายในตัวของเรา ประหนึ่งเรา กำลังขยาย ความปรารถนาดีจากศูนย์กลางกาย จากกายของเรานั้นไปทุกทิศทุกทาง ให้มีความรู้สึกเหมือนกับเรานั่ง เป็นศูนย์กลาง ของพลังมวลแห่งความสะอาดบริสุทธิ์ อยู่ในศูนย์กลางของความมีเมตตาปรารถนาดี ไปยังสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ให้ใจของเราอยู่อย่างนี้ แม้จะหลับตาลืมตาก็มีความรู้สึก เหมือนเราเป็นเหมือนพระอาทิตย์ศูนย์กลางของจักรวาล แล้วก็ประกายความเมตตา ประหนึ่งความสว่างของรังสีรัศมีของพระอาทิตย์ ที่ขยายไป อย่างไม่ต้องมีขอบเขตจำกัด รักษาใจของเราให้อยู่กับ ความสงบ ประคองใจด้วย ลักษณะสภาวะจิตที่ มีความสุข ความสุขกับความสงบนั้นมันจะ ผสมผสานเป็นอันหนึ่งเดียว เวลาเราลืมตาแล้วเราสามารถรักษาประคับประคอง ให้มันมีความสุขชุ่มชื่นไปได้ตลอดทั้งเช้า พอเดี๋ยวสายๆมันก็จะเริ่ม เลือนหายไป เราก็นึก เราก็ทำสมาธิ ปรับจิตปรับใจของเราใหม่ เมื่อใจมันชุ่มเย็นเป็นสุข เราก็ต่อยอด รักษาใจของเราไปเรื่อย จนกระทั่งไปถึงตอนค่ำก็ระลึกนึกถึงสมาธิ และย้อนกลับมาฝึกปฏิบัติใหม่ การฝึกปฏิบัติ อย่างนี้ก็เหมือนกับเรารดน้ำ ที่แปลงผักของเรา ตอนเช้า รดพอดีพอดีให้ดินดำน้ำชุ่ม ตอนสายมาถูกแดดถูกลมพัดไป ความชื้น ความชุ่มชื้นก็หายไปหน่อย เราก็มาต่อเนื่อง รดน้ำอีกครั้ง ความชุ่มชื้นก็ รักษาสภาพต่อไปได้อีก เพราะฉะนั้นการรักษาใจของเราก็เหมือนกัน จะต้องหาเวลา แล้วก็มีโอกาส แล้วก็ต้องระลึก คือมีสติ มีสติระลึกได้ วันนี้แหละ คือความเบานี้แหละ คือความสบาย ก็รักษาใจอย่างนี้ ก็ทำไปตลอดทั้งวัน แล้วก็ค่อยฝึกไป ลืม ก็กลับมาเตือนตัวเองใหม่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านได้หมั่นรักษาใจประคับประคองใจของเรา ให้ได้อย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเป็นช่วงเป็นพาร์ทไปอย่างนี้ทั้งวัน สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมทุกๆท่าน ในเช้าวันพุธที่สดใสวันนี้กันทุกๆท่านนะ